อยู่หมู่บ้านหนึ่งก็ยังนับถือเป็นผีอยู่
เฮ้ย เฮ้ยเราเข้าไปบ้านเขาได้เหรอ
ที่อำเภอบ่อเกลือ ของเราเนี่ยค่ะจะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งเขาจะชื่อว่าหมู่บ้านป่ากำจะอยู่ในหุบเขาเลย
อ่า
ระยะทางไปนะคะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงค่ะ ลักษณะรูปบ้านที่ชาวบ้านอยู่อะค่ะเขาก็จะไม่เหมือนทางนี้เขาจะเป็นแบบบ้านทรงโบราณเลยภาษาของเขาวัฒนธรรมของเขาวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเขาอย่างเงี้ยค่ะก็ยังนับถือว่าเป็นผีอยู่ เขาจะมีวันหนึ่งที่คือชาวบ้านเขาจะไม่ทำงานก็คือจะอยู่บ้านเฉยๆห้ามตัดผมห้ามส่งเสียงดังเงี้ยค่ะเขาจะมีวันเป็นแบบพิธีของเขา
อืมครับ
ขึ้นไปบนหมู่บ้านป่ากำนิดนึงอะค่ะจะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านป่ากำถ้าคุณแอลขึ้นไปอะค่ะเดี๋ยวจะฝากของไปให้น้องๆจากคีรีวารีไปฝากน้องๆด้วย
ครับ อื ม บรรยากาศดีมากยิ่งเนี่ยเข้ามาตรงนี้ยิ่งดีมากเลยอะ
เย็นมากเลยอ่ะ
เย็นมากอะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านปิดที่เขานับถือผีเห็นบอกว่าเปิดมาได้ประมาณ2 ปีแล้ว
เงียบเลย บ้านเขาเนี่ยบันไดจะไม่มีขึ้นมาดูเลยเวลาไม่มีใครอยู่เขาจะปลดบันไดออกทางขึ้นอยู่โน่นนะ
เฮ้ย เฮ้ยเราเข้าไปบ้านเขาได้เหรอ
ดูเลยพี่
อ๋อ บันไดจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยบันได
อ๋อ
ถ้าไม่มีใครอยู่เขาก็ปลดบันไดขึ้นไป
อ๋อ
บันไดขึ้นไป
กัน
สิ่งไม่ดี
สิ่งไม่ดี
คือ ทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่างอืม
อันนี้คือครกที่เขาไม่ต้องเข้าโรงสีคือเขาปลูกข้าวปุ๊บเอาข้าวเปลือก
ตำข้าว
แล้วก็ไอ้นี่เองป๊อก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 
มาตำเอง
มาตามเอง
อ๋อ
นี่คือเจ้าของไม่อยู่ถ้าเจ้าของอยู่ก็
คือต้อง
ต้องเห็นแน่นอนก็คือ
เจ้าของ
ถ้าบันไดเก็บอย่างนี้คือไม่มีใครอยู่
อ๋อ
ต้องไปดูบ้านอื่น ขึ้นได้ไหม
ตอนนี้หมู่บ้านนะ เนี่ย ดูสองฝั่งก็จะประมาณนี้ เป็นบ้านแบบโบราณโบราณหน่อย ไป
แล้วเราจะเอาของให้ยังไง
โอ้ระวังระวัง เดี๋ยวเราจะเอาของนะครับมาให้กับหมู่บ้านเนี่ยครับ
เนี่ย
มา
เดี๋ยวมอบให้ผู้นำ
ขึ้นได้เลย
นะครับ
ค่ะ
ครับ
มอบ
การมอบกี่คน
สี่แล้วให้ครู
ครับอันนี้ครับ
5 ใบ
ครับ ไปอันนี้เราจะไปมอบให้กับ
ชาวบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผู้ใหญ่คนละอันคนละอัน
มาแล้ว
ฮะ ถ้าฝนตก
เร็วๆฝนตกแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วฝนตกแล้วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
ฝนตกแล้วลูก มาเร็วมาเร็ว
ครับ
เพื่อนฝากคุณหมอกับคุณครูเก็บไว้เอาไว้แจกกับครับ
ด้านนี้นะคะจะเป็นบริการฟรีจากทางที่พักนะคะ จะเป็นบริการตีฟองค่ะในอ่างอาบน้ำลูกค้าท่านใดสนใจตีฟองก็แจ้งได้เลยค่ะ สมมติลูกค้าจะอาบน้ำ1 ทุ่มอย่างนี้ค่ะ เราจะได้มาเตรียมความพร้อมไว้ประมาณก่อนครึ่งชั่วโมงค่ะ การตีฟองนะคะ ก็จะตีโดยน้ำร้อนค่ะ พอเราตีเสร็จอะค่ะช่วงที่ลูกค้ามาอาบก็คือเราจะได้น้ำอุณหภูมิอุ่นปกติเลยค่ะ เปิดน้ำร้อนใส่แล้วก็ฉีดได้เลยค่ะ ฟองเขาก็จะขึ้นค่ะ ตัวนี้ฟองของเราเป็นฟองที่สั่งทำพิเศษค่ะ ก็คือเขาจะขึ้นง่าย ลูกค้าไม่แพ้นะคะ จะไม่มีสีไม่มีกลิ่นค่ะ ก็จะมีแต่ฟอง จะตีโดยน้ำร้อนค่ะ ก็คือเขาจะขึ้นปกติ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของทางรีสอร์ทคีรีวารีทั้งหมดเลยนะคะ
นี่ครับ
ก็คือจะเป็นสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้เข้า ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นแบบสัมผัสของเขาอะค่ะ ก็คือจะให้เข้ากับบรรยากาศที่ลูกค้าแช่น้ำแล้วก็
อืม
บรรยากาศที่อยู่ตรงหน้าเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น
อืมครับ
shower cream ค่ะแชมพู
ครับ
conditioner hand soap แล้วก็ body lotion ก็คือเราจะ
อืม
คิดสูตรแล้วก็ผลิตเองทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าลองสังเกตกลิ่นเขาจะสดชื่นจะออกมิ้นท์นิดนึงค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างกิน
กลิ่นไม่เหมือนไทยเลยค่ะ
หอม
หอม
อืม
อืม
เออ
ใช่ค่ะ
หอมดูแบบหอมแบบสะอาดสะอาดอ่ะ
แพ็กเกจหนึ่งอะค่ะจะเป็นครีมอาบน้ำตัวนี้
อืม
ก็เป็นกลิ่นเฉพาะเหมือนกันค่ะ ถ้าลองดมดู จะสดชื่นอาบไปคือจะได้สดชื่นผ่อนคลาย
อ๋อเอออันนี้อันนี้หอมอันนี้หอมสะอาดนะ อันนี้หอมสดชื่นแล้วแบบเย็นๆน่ะ
อาบก่อนนอนนี่คือนอนหลับสบายแน่นอนนะ
โอ้โห
<laughs> ผ่อนคลายค่ะผ่อนคลายเลยใช่
หอมถึงตรงนี้เลยอ่ะ ถึงตากล้องเลยเออ
ผู้จัดการ present น่ะ เออ
ผ่อนคลายเลยค่ะ
อืมไหนครับแม่ครับ
ทางคุณแอลสนใจอะค่ะทางรีสอร์ทเรามีขายนะคะ
อ๋อเหรอ
อ้าวมีขาย
ใช่ ค่ะมีวางจำหน่ายค่ะ
ไม่ต้องแฮปแล้วเราเกือบละเกือบละ
โอเค
ใช่ค่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบโดนละ
ใช่
เกือบโดนละ
ใช่
<laughs>
หรือว่าถ้าหากท่านไหนสนใจก็
เออ หอม
อยากลองกลิ่นอยากลองอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถ
อืม
add ไลน์คีรีวารีได้เลยค่ะใช่
อ๋อ add Line ก็คือสั่งซื้อได้ที่
ใช่ค่ะสั่งซื้อได้เลยหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มาพักแล้วกลับไปสนใจก็โทรกลับมาสั่งซื้อได้เลยค่ะเรามีบริการส่งเหมือนกันค่ะ
โอ้
อย่างหอมอ่ะ
อืม
แนะนำซื้อไปเป็นของฝากนะคะจะดีมากเลยใช่ค่ะให้แบบญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะท่านจะชอบมากเลยค่ะ
อืม โอเคครับขอบคุณ
ค่ะ
โอเคขอบคุณนะ
มากครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวซื้อกลับบ้านสัก
ค่ะ ยินดี
เซตหนึ่ง
โอเค
โอเคขอบคุณครับผู้จัดการครับ
ครับขอบคุณชอบแล้ว <chuckles>